สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพ Facebook แล้วก็ Socialcam มาสองสามอาทิตย์แล้ว วันนี้ก็จะมาโซเชียลวันหนึ่งค่ะ พอดีเหอตัวนี้ก็เลยจะมาให้ดู ไอโฟน ห้า นั่นเอง กว่าจะได้มา รอเป็นอาทิตย์เลย คนรอเข้าแถวซื้อเยอะมาก เมื่อวานไปแย่งเขามาได้คิวที่สิบเอ็ด เมื่อวานของมาสามสิบห้าเครื่อง ก็เลยได้มา ดีใจละ เออกะเพราสักหน่อย วันนี้เป็นวันที่แพนย้ายหอด้วยนะคะ พอดีแพนเปิดร้าน แพนมีหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ขายครีม ทาผิวมีหลายตัวเลย อยู่ซอยโปลีนะคะ ซอยอาสา บิ๊กซีอุบล สำหรับใครที่สนใจ แวะมาดูสินค้าที่ร้านแพนได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แพนก็ยังส่งให้ตามปกติเนาะ สั่งกันมาได้นะคะ สอบถามได้โดยตรงใน Facebook นะคะ ทางแพนไวทีนแล้วก็ในเฟซแพนเคียวนะ แล้วก็แพนจะมีแฟนเพจสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งครีมอีกเพจหนึ่งนะคะ เข้าไปดูได้ในเฟซแพนเลย หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นห้อง พอดีวันนี้มีหน้าร้านเป็นของตัวเองละ ไอโฟน ก็ได้ละ หน้าร้านก็ได้ ได้ครบทุกอย่างแล้วพอละ สามสิบสองจิก สองหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท ใครต้องการมาหาซื้อได้เนาะ ไปแล้วมาบอกแค่นี้ สนใจครีมสั่ง inbox ได้โดยตรงนะคะ แล้วนะบ๊ายบาย ดูการแต่งตัวไหมคะแดดเวอร์เฮ้อเฮ้อก้าวน้ำบ๊ายบายจุ๊บ